ครับ วันนี้ ไอ้เกียงหน่อยชนะพามาเบิ่งวัดนะครับวัดถ้ำเกียครับ มาเบิ่งครับบรรยากาศภายในรอบๆวัด รอบๆวัดเนี่ย ท้าวเทพสุวรรณครับ เทพสุวรรณ ครับเปียด ผู้ใดเฮ็ดบาปกับจังซี่ล่ะครับนี่ผู้ใดเฮ็ดบาป เปียด ผู้ใดด่าพ่อด่าแม่ก็อยู่จั่งซี้ ผู้ใดกินเหล้าก็ นี่ครับ
พ่อละพ่อกินเหล้า
มันนี่เปียดนี่ นี่แค่สิ่งแต่เยอะแยะ ครับบรรยากาศรอบ
พ่อได้กินเหล้า
ครับ
พ่อก็แดง
บรรยากาศรอบๆครับไปเบิ่งฟังทางผลนะครับบ้านนี้
นี่น้ำพ่อนี่น้ำหัวน้ำ
พระเจ้ากำลังเฮ็ดศาลาเฮ็ดอันนั้นใหม่
โบสถ์
โบสถ์ใหม่มาเบิ่งครับ สิเข้าไปไหว้พระข้างในนะครับบัดนี้มาเบิ่งครับ
พญาคันคาก
ครับ
พญาคันคากนะคะ ค่ะพญาคันคาก พญาแถน
กำลังสร้าง โอเคพระเจ้าร่างสร้าง งามครับ พระเจ้าเสียอยู่อย่างที่เจริญ
พ่อว่าไปไหน
เฮ้ยขับว่าเขาเบิ่ง
เกียร์
นี่ครับวังบาดาล นี่ทำอยู่ข้างใน
นี่แหละค่ะวัดถ้ำเกียร์
ทำ ครับทำ เรียกว่าทำเกียร์ครับพี่น้อง ที่เป็นทำอยู่ใต้บาดาลเนี่ยครับพี่ครับ มาเบิ่ง อากาศรอบๆวัด สวยงาม
พระรูปเกียร์
เดี๋ยวไปไหว้พระนะครับบัดไปเบิ่งภายในครับ เรียกว่าวัดถ้ำเกียร์ มาครับมาเบิ่ง ไหว้พระครับ ในถ้ำ บรรยากาศรอบๆภายในวัด สวยงาม ครับไปไหว้พระข้างในก็ทำ ภายในวัด ห้องที่แล้วสร้างมาหลายปีแล้ว โอ้โห ว่า
นี่รอยพระพุทธบาท
รอยพุทธบาท
ค่ะรอยพระพุทธบาทจำลองค่ะ ค่ะปู่ฤาษี
วัดนอน บรรยากาศข้างในวัด
พระนอน
ยิ่งใหญ่ๆอยู่ครับ
ทำบุญค่ะ
เดี๋ยวทำบุญ ทำบุญ ทำบุญแต่กี้แต่น้อยผมก็มาบวชอยู่พี่
นี่ค่ะ
แต่เรียน
บวชเณร
มาบวชเณรอยู่นี่แล้ว ปู่เก่ายังอยู่อยู่นะครับ มาบวชเณรอยู่พี่ แต่น้อย บรรยากาศของบูชาก็หลายครับ
ก็ได้สิออกเหล้าออกเบียร์ก็มานี่ล่ะค่ะ
ไม่ได้ออกเราออกเบียร์ก็มาวัดถ้ำเกียด้วยครับพี่น้อง วัดนี้ศักดิ์สิทธิ์
ขึ้นชื่อเรื่อง ออกเหล้าออกเบียร์
ครับออกเราออกเบียร์ก็มาวัดถ้ำเกีย
ออก ทุกอย่าง
อยู่อันนี้ที่ สำแยกไทยเจริญมานี่ รอบบรรยากาศงาม งามกว่าเก่างามขึ้นหลายครับ ที่วัด แม่กวนอิมก็มี
ทางลงไปหยัง
ทางนี้ก็ทางลงไปอัน นี้ อยู่ข้างในพูน จำว่าอะไรแต่กี้มันเดินออกต้องมา
แล้วที่สีบ่ แล้วฤาษี
ปู่ฤาษี
บรรยากาศดีดีพี่น้อง สำนักเพิ่น
อุ้ย
บรรยากาศงามๆครับพี่น้องเนาะ
ค่ะทางลงค่ะ
เปล่า ได้ยัง
ไก่ป่า
มีไก่ป่า
งามครับบรรยากาศ รอบๆวัด แกมีอย่างนี้ นะครับขึ้นไปเบิ่งเทิงมัน เมื่อกี้มีบันไดใหม่
แต่กี้จะเป็นบันไดไม้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่น เปลี่ยนเป็นเฮ็ดบันไดปูนนะคะ
อากาศ ร่มรื่นดีครับพี่น้องอยู่วัด
แล้วฤาษีพอนะ
ฤาษี
ปู่ฤาษี
อยู่วัดถ้ำเกีย
ไม่ทำเกียจำเกีย ทำเกียยังก็มีนะครับ
ครับ วันนี้เอาซ้ำนี้นะครับคลิป เดี๋ยวต่อไปหน้าสิพาไปเบิ่งหม้องใดอีก ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนำนะครับเด้อ ของช่างเก่ง
บ๊ายบาย
หน่อย Channel นะครับเด้อสวัสดีครับ